รงนี้2เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็2ทำสองข้างไม่ว่าอะไรก็ตามจะต้องเท่ากันตรงนี้พอนั่นเสร็จแล้วก็ต้องเป็น ระฆังคว่ำนะคะ ระฆังคว่ำ ระฆังคว่ำยังไปไม่ได้ต้องเก็บไว้ก่อนแล้วก็ต้องพันหัวเข็มต่อ อันนี้มี3ก็ลง3เลยนะคะมันไม่ใช่5หลักไม่ต้องเกลี่ยนะคะ นี้นะคะต่อนะคะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะอีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง นี่เห็นไหมคะก็จะเหลือได้ในเข็ม4ตรงนี้3หลักได้ในเข็มก็เหลือ4ก็รวบเลยค่ะ พอรวบเสร็จแล้วก็จะมาตรงนี้แล้วนะคะนี่จะมาขยายลายแล้วนะจะมาขยายลายแล้วถ้าใครถักไม่เป็นตอนนี้ดูยากอย่างเงี้ยถักได้เลยนะคะอันนี้คือแถวที่4นะคะเริ่มขยายลายแล้ว เริ่มขยายลายแล้วนะคะ ทำให้ดูอีกตรงนี้อีกนิดนึงนะคะตรงนี้อีกนิดนึง ตรงนี้ก็ต้องเป็น1 2 3โซ่3พันหัวเข็ม2ครั้งทิ่มลงใน กระเป๋าเนี่ยในวงในห่วงเล็กๆเราเนี่ยนะคะ ปลด2ปลด2แล้วก็รวบเลยค่ะแล้วก็โซ่1พันหัวเข็มอีก2ครั้งเห็นไหมคะขาไอหลักหญ้ามันสูงสูง <laughs> มันโล่งสบายนะคะ แล้วก็ต่อไปค่ะให้ได้5หลักนะคะนี่แหละค่ะเสื้อมันจะเริ่มขยาย ซึ่งบางคนบอกว่าอ้าวทำคอแค่นั้นแล้วทำไม มันมาตรงบ่าหน้าตรงหัวไหล่ทำไมมันได้ล่ะคุณย่าก็นี่ไงคะขยายแล้วไงคะลูกขยายแล้วนะคะ ขยายแล้ว5หลักแล้วนะคะ5หลักเมื่อกี้3ใช่ไหมคะตอนนี้ก็ต้อง2 3 3แล้วก็ต้องมาเจออย่างนี้ก็ต้องเจอระฆังคว่ำ ระฆังคว่ำนะคะ อ้าว เอ๊ะทำไมถึงสติสตังเป็นอย่างนั้นระฆังคว่ำนี่ก็ต้องรวบทีเดียวสิคะ3นะคะ น่าจะเห็นชัดนะลูกเนาะเห็นชัดเนาะรวบปุ๊บเลยนะคะ อ้าวคราวนี้ก็ กันมันหลุดกันมันหลุดกันมันหลุดต้อง เอาตัว marker ใส่ไว้ก่อนนะคะ ตัว marker ใส่ไว้ก่อน นะคะอันนี้คือไซส์ 38นะคะตัวเพื่อนก็พอดีกับเหมือนย่าเลยนะคะตัวสูงสูง เขารู้สึกจะสูงกว่าย่าด้วยนะคะ สมัยเรียนหนังสือนี่ตัวสูงเป็นนักกีฬาด้วยไอ้เจ้าคนเนี้ยเพื่อนคนเนี้ยนะคะ เนี่ยนะคะอันนี้คือ70ห่วงนะคะ70ห่วงเห็นไหมคะพอถักมาแล้วมันจะได้กี่ลายเอ่ยเอาย่านับดูตรงนี้ก็ได้สีเขียว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เห็นไหมคะ ได้10ช่วงลายได้10ช่วงลายแต่ว่ามันเป็น1ช่วงลายมันจะมี7ห่วง7ห่วงเพราะฉะนั้นขึ้นต้นก็ทำห่วง70ห่วงนะคะตัวนี้ย่าจะถนัดธรรมะทแมงเป็นตัวที่4แล้วนะคะทำให้เพื่อนต้องทำให้สวยนะคะเขาก็จะใส่ไปวัดต้องทำให้สวย แล้วเมื่อเช้าก็ให้ดูอีกนิดนึงนะคะนี่ไงย่าถักใบไม้เดี๋ยวได้ทำนะคะได้ทำไอ้นี้แน่ๆนะคะไอ้งานไอ้เนี้ยใบไม้ ใบไม้ แล้วก็มีใบไม้สีนี้ด้วยเมื่อวานที่ไปซื้อได้มา <laughs> สีเขียวเขียวปีเลยเขียวปีเลยเริ่มจะทำอีกนะคะอีกช่อหนึ่งกำลังทำอยู่นะคะ <coughs> แล้วก็มีเถาวัลย์แต่เถาวัลย์อันนี้สั้นไปนะคะเถาวัลย์สั้นไปนะคะ มันเป็นความสุขนะลูกเห็นไหมคะมันเป็นความสุขจริงๆย่าเนี่ยเมื่อวานนี้ก็ทำใบอันเนี้ยใบอะไรนะ ใบนี้ก็สวยนะคะต้องดูทางนี้ ต้องดูทางนี้เอ้ยผิดทางนี้แหละถูกแล้วนะคะ สวยเห็นไหมคะเดี๋ยวก็เอาไปประกอบกันก็จะเป็นเสื้อเป็นอะไรของย่า แล้วแต่คิดพิจารณาอันนี้ก็อาจจะมาเอาอันนี้ไม่สวยไม่สวยเป็นลายถักไม่เอาไม่เอา นี่เห็นไหมคะแล้วแต่จะเอามาคิดพิจารณาถักเข้าไปถักเก็บไว้เก็บไว้แล้วเดี๋ยวก็เอามาต่อ เห็นไหมคะโอ้โหสวยงามหลากหลายสีมีหลายดอกแล้วก็สีตัดกัน สีตัดกันนะคะ ฉะนั้น ย่าก็จะมาแล้วจะหันหน้ามาทางนี้แล้วนะคะจะได้เห็นหน้าย่าแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ถ้าย่าซื้อไม้เอเซลฟี่มันก็คงจะเอ้ไม้อะไรนะเขาเรียกไม้กันสั่นใช่ไหมมันก็คงจะดีอ้าวเห็นไหมแดดมาละแดดมาละ แดดมาแล้ว